โอเค
Sherry, can you walk faster?
เชอรี่พอจะวิ่งได้ไหมได้โอ เค
I don't want to rush you, but we have to go.
เมื่อกี้พื้นที่ในเครื่องผมเต็มนะครับผมก็เลยต้องตัด part ก็ไปลบไฟล์บางอย่าง ต่อกันเลย part นี้น่าจะสั้นมากๆเพราะมันจะจบอยู่ละ ไปโอเค
Let's get the hell out of here.
ออกจากที่เถอะ
Claire?
ใคร
Thank you for being so nice to me.
ขอบคุณนะที่ช่วยฉันไว้
For helping me. I'm really glad I met you.
ดีใจมากที่ ได้เจอพี่
I'm really glad I met you too, Sherry.
พี่ก็ดีใจที่ได้ เจอเชอรี่นะ
Save your thanks until I get you out of this place.
เดี๋ยวค่อยขอบคุณตอนออกจากที่นี่ โอเคถึงละสเปรย์โอเค โอเคไป เปลี่ยนเดี๋ยวก่อน
Sherry, run!
โอเค
Of course. The stupid thing's locked.
Hold on.
Sherry, what are you?
I think I can open it from the other side.
แค่ เชอรี่ไปเปิดอีกฝั่งให้อะ โคตรเก่ง มีประโยชน์กว่าแอชลีย์ในภาค4เยอะ มาดิ ใช้หมดไปเลยโอเค ได้แล้วมั้งโอเค
I got it!
โอ้ประตูปิดมาปิดหน้าพี่เชอรี่โอ้
Hurry, Claire!
ไป
Huh. Nice work.
ดีมากเชอรี่โคตรเก่งเลย เฮ้ย
Yes.
เออเดี๋ยวให้มันนอนไป
We're almost out of here.
อีกนิดเดียวจะได้ออกแล้ว
Worth a try.
เออใช้ได้ต้องลองดู โหยาแม่งเยอะสัตว์ อ่ะเก็บไป เฮ้ย ทั้งเกมนี่ ใช้ไปรอบเดียวมั้ง เอาไงดีเอาไงดีเอาอะไรไปได้บ้าง เอา2ไม่ต้องหรอก เพื่อที่4ช่อง ยาไป2ชุดอ่ะฮะ แมกนัมเอาไป ขอดูหน่อย ปืนระเบิดต้องเอาไปเนาะ ไหนวะ อันนี้ เอาไป กระสุนได้เยอะที่สุด กระสุนไฟยังไม่หมดอะ ไม่ได้ใช้เลย กระสุนกรดล่ะ มีอีกโอเค นี้เก็บไปใช้ระเบิดจริงให้หมดเลย ทำ damage ได้ มีอีกไหม6 ลูกเลยเผื่อมันไม่ตาย พอแล้วมั้ง แล้วก็ เราต้องใช้พื้นที่4เนาะ remove part ออก remove part ออกโอเค เอาไปให้เต็ม แล้วก็กินยาให้เต็มไปเลย1 อัน โอเค ไป เฮ้ย อันนี้เป็นกระสุนไฟไว้ก่อน เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ต้องใช้กระสุนกรดโอเค ก็อ๋ออันนี้ต้องเข้าไปข้างใน
What are you doing?
ทำอะไรอ่ะ
I gotta get this train moving.
จะต้อง ทำให้
I need you to stay right here, okay?
รถไฟเคลื่อนที่ อยู่ในนี้นะ โอเคไหม
I promise I won't move.
ได้ เดี๋ยวฉันจะไม่ไปไหน
Good.
Be careful.
สัญญา ระวังตัวนะพี่แคร์
Always.
แน่นอน ตลอดเวลาด้วยแหละ ไป โอ้ ออกทางไหนวะ เอ้า ทางนี้แหละ ไม่ยอมเปิดดิกู โอเค โย
Okay. All right. It's something.
เออ มันใช้งานได้ โอเค
All right, it's working.
เรียน
What?
อ๋อ นี่ไงฉากที่ลีออน
Leon?
เนาะ ใช่ แต่ว่าที่นี่มันกำลัง ถูกทำลายแล้วอะ
Look, you need to get out. Fast!
รีบออกเลยเร็ว
I know.
ออกจาก ที่นี่
I found a way out.
ดูแล้วกำลังหาทางออกอยู่นี่ไง
I think we can all make it.
คิดว่าพวกเราทำได้นะ
Where are you now?
อยู่ไหนแล้วอะ
Claire,
แคลร์
are you still there?
ยังอยู่ไหมเนี่ย อ๋อ เหมือนจะไม่ค่อยได้ยินละ
Leon? I'm sorry, you're breaking up.
สัญญาณไม่ดี
Don't worry about me. Just get out of here.
ไม่ต้องห่วงผม รีบออกมา
Leon! Leon!
โอเค เรียบร้อย
Damn!
ไป ลุยเลย มาแล้ว ใช้นี้ โอเค หามันก่อน
Why can't you just die?
ทำไมไม่ตายสักทีวะ มา อย่าไปใกล้มาก ถอยมา นี่เราบอกขวา เออ ชนอะไรไม่รู้ หันกลับมา หันกลับมา ขึ้นไปละ รอ โอเค ทิ้ง เฮ้ย โห อยู่ที่กระโดดลงมา กระโดด ทีเดียวแดงอะ เออ กินเพิ่มบัฟไปด้วย โอเค ออกข้างออกข้าง โอเค กระโดดใส่เรานี่ว่ะดีนะหลบทัน เฮ้ยออกข้างออกข้าง เออชน เฮ้ยตายแล้วเหรอ เฮ้ยจริงๆไม่หมดเลยนะ เอาแมกนัมไปยังไม่ได้ใช้แมกนัมเลยอะ ตาย แค่ใช้400นัดที่มันให้มาก็เกือบตายแล้ว แตก เออระเบิดหมด ตายแล้วมั้ง T4 เนี่ย
Claire!
It's okay. I'm here. We're getting out of here.
เรารีบออกแค่เถอะ ไปได้แล้วเย่ ไปเลยไป โอ้ย
So what's the first thing you want to do when we get out of here?
จะทำอะไรอะหลังจากที่ออกไปอะอย่างแรกอยากทำอะไร
I want to see where you live.
Good.
อยากดูว่าพี่อยู่ที่ไหน ก็ดี
I take a shower.
แล้วก็ต้องอาบน้ำด้วยนะ
Yeah. <laughs>
แน่นอนอะ
Really? That bad?
อ๋อเหม็นหมดแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยลีออน โอเค
Claire!
Leon! It's so good to see you.
ดีมากที่ เจอคุณ
Told you we'd make it, didn't I?
You did.
ว่าแล้วว่าต้อง ทำได้
Who's this?
ใครอะเนี่ย
This
เนี่ยเหรอเชอรี่
is Sherry.
Okay.
โอเค เฮ้ยเชีย
Jesus.
ดีใจกันได้แป๊บ เดียว
What was that?
อะไรวะนะ
I don't know.
ไม่รู้เหมือนกันอะ
You stay here with Sherry. I'm gonna go check it out.
อยู่นี่กับเชอรี่นะ เดี๋ยวฉันไปดู เหมือนจะยังไม่จบ โอ้ยยังจะให้ดินปืนมาอีกวะ ให้กูมาผสมตรงเนี้ยนะ มีดเอามาทำไม ดินปืน ลองดูสิ ทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกจากผสมมันเอง ผสมเลย 60 นัด โอ้ย เก็บไป โอเค ทำอะไรได้ แมกนัม กระสุน83 นัด เดี๋ยวนะ สเปรย์ไม่ต้องใช้แล้วเนาะ เดี๋ยวนะ เอาปืนกลไปกราดก่อน ไหนวะเนี่ย กระสุน แมกนัม ระเบิด โอ้พกเนี่ย โอเค มา 5 นัด โอเค สาระเด็ก เอามาให้หมด ปืนกล กระสุน12 นัดอะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ เอาอะไรมาไม่ได้แล้วเนี่ย งั้นก็ ระเบิดลูกหนึ่ง โอเค ลุย เริ่มจากเอาปืนแมกนัมยิงให้หมดก่อน เอ้ย
We gotta stop meeting like this.
G5 เนี่ยต้องฆ่ามัน
Hope you like bullets, because I got a hell of a lot more.
ชอบกินไหมกระสุนน่ะมีให้กินเยอะเลยนะ
For fuck's sake, how the hell are you still kicking?
เมื่อไหร่มันจะลงนรกไปสักทีวะ
Like Chris likes to say,
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว แม็กนัมหมดแล้วต่อไป เอาปืนก้น ไป
Claire! We're gonna lose that car!
แค่เราต้องตัดโบกี้นั้น ไฟแม่งไหม้ตามหลังมาแรงระเบิด ยังไงดีแค่ เคหลุดละ เออแทงแม่งเลยจบ
You like that?
ชอบใช่ไหม
What, fucker?
บายบายนะไอเวน ตาแม่งเลือดไหลออกมาเป็นสีน้ำตาล <laughs> เรียบร้อย ได้ตายจริงๆแล้ว
So, are you guys like boyfriend and girlfriend?
แล้ว พี่สองคนเป็นแฟนกันเหรอ
No.
ไม่ อะ
We were just... Well, we actually just met
เพิ่งจะเจอกันเมื่อคืนเอง นะ
last night.
Yeah. That would have been one hell of a first date, though.
One day first date
Yeah, you have no idea.
Look! He might be able to give us a ride.
ดูนั่นสิ เขาอาจจะให้เราติดรถไปด้วยก็ได้นะ ไม่ดีอะ
It's not just a city.
Get Sherry out of here.
Come on.
เดี๋ยวลีออนลองไปดูให้ก่อน ใช่คนหรือเปล่า โอ้โหแม่งชูนิ้วกลางใส่ขนาดนี้แม่งคนแน่นอน คนเฮี้ยด้วยโอ้โห
Hey, that was Live Another Day by The Gray.
ไอ้ เฮี้ย ยิ้มเลยลีออนกู
He was friendly.
โอ้แม่งเป็นมิตรชิบหายชูนิ้วกลางใส่
So, is it over?
จบแล้วใช่ไหม
I don't know.
ไม่รู้สิ
But if it's not,
แต่ ทำไม
we'll stop it.
เราก็จะหยุดมันเอง
Whatever it takes.
Yeah, you damn right we will.
พูดเขาถูกเลย
As long as we stick together, we'll be fine.
ยังไงเราก็ต้องไปด้วยกันอยู่แล้ว
Come on.
ถ้าเราไปด้วยกันก็ไม่เป็นไรเนาะ
Hey, you guys can adopt me.
พี่จะรับเลี้ยงหนูแม่ รับ เลี้ยงหนูเหรอ
We can get a puppy.
อยากมีหมาด้วย
And a parrot.
หมาเหรอ
Here.
กระรอกด้วย เอ๊ะไม่ใช่ดิ
I always wanted pets, but my mom said they're too messy.
นกแก้วแพร อท
Next up on this boring Wednesday is a song to get your blood pumping.
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Resident Evil 2 Remake กันจบนะครับ ขอบคุณจริงๆ แล้วอย่าลืมติดตามโปรเจกต์อื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นั่นแหละ